tded7mom เราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม ค.ศ. 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา อิลเวส เทมเปเร่เสมอกนิสตันเฮลซิงกิ 2-2 HJK เฮลซิงกิแพ้อินเตอร์ตูคู 1-4 ผลฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่น 1 ฮาวีโดเฟลเสมอ เอซีฮอร์เซนส์ 0-0 ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน IFK โกเตบอร์กชนะเดเกอร์ฟอร์ด 3-0 ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เอทเทน อูเมีย FC แพ้ฟอลเคินเบิร์ก 0-2 ผลฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีก รูบินคาซานชนะ PFC โซชิ 2-1 ผลฟุตบอลโปแลนด์ลีกาวัน GKS ทีชีแพ้วิสลาคราคอฟ 3-4 ผลฟุตบอลบัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟชชั่นแนลฟุตบอลลีก เชอร์โนโมเรวานาชนะเบโลสตาราซาโกรา 4-0 โบเตฟพลอฟดิฟแพ้อันดาคาสฮารี 0-5 ผลฟุตบอลอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีก อารัชเคิร์ส FC แพ้พิวนิกเยเรวาน 1-2 ผลฟุตบอล FC แวนเสมอ FC อาราบัตอาร์เมเนีย 0-0 ผลฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพ ฮาร์ตออฟมิดโลเทียนชนะอาเบอร์ดีน 2-0 ผลฟุตบอลคัพกระชับมิตร เทลสตาร์ชนะอันชามาน 2-1 แดกู FC แพ้บาร์เซโลนา 0-5 ลิเวอร์พูลชนะแอตเลติกบิลบาว 4-1 ผลฟุตบอลจอร์เจียอีลอฟนูรีลีกา FC ดินาโมบาตูมีแพ้ FC ไดนาโมทบิลิซี 1-4 ผลฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกา ยูนิเลียสโลโบเซียเสมอโอเตลุลกาลาติ 0-0 ราปิดบูคาเรสต์ชนะโบโตซานี 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียพรีเมียร์ลีก 1 คิงตันซิตี้ชนะมอร์แลนด์ซิตี้ FC 5-0 บุรีไลออนแพ้เมลเบิร์นซิตี้ยุวชน 1-3 ผลฟุตบอล CAF แอฟริกันเนชั่นแชมเปี้ยนชิพ 2024 ในเคนยา แทนซาเนีย และยูกันดา ไนเจอร์แพ้กินี 0-1 ยูกันดาแพ้แอลจีเรีย 0-3 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom @gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ